สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมา ดูรีวิวเนาะวันนี้มาเป็นตัวพี่ใหญ่สุดนะครับเป็นตัว Raptor นะครับ Raptor เรามีจำหน่ายทั้งดีเซลและเบนซินเนาะท็อปสุดของเราคือเบนซินรถที่เรามารีวิวในวันนี้นะครับแต่ก็ต้องแจ้งก่อนนะครับคันที่ก๊อฟมารีวิวเนี่ยจะเป็นตัว Raptor นะครับที่จำหน่ายในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับอันนี้เป็นคันสุดท้ายของทางเราเนาะนะครับเพราะว่าตอนปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยครับ Raptor เบนซินมันจะมีคำว่า Extra Pack พ่วงแล้วนะครับแต่เดี๋ยว ตอนขายในปี สองพันยี่สิบหก เรื่อยๆคำว่า Extra Pack มันก็อาจจะไม่ได้โดนมาเรียกเพราะว่ามันจะเป็นโมเดลนั้นเลยนะฮะอ่ะ Raptor เบนซินนะครับมีจำหน่ายเอาจริงๆ Raptor เลยดีกว่า Raptor มีจำหน่ายสีสีสีขาวสีดำนะครับก็คือปกติเลยนะครับไม่ได้มีบวกเพิ่มราคาสีแต่สีพิเศษจะเป็นสีส้มเนาะบางคนเรียกสีแดงนะครับอ่าหรือว่าเป็นสีเทานะครับพวกนี้บวกเพิ่ม หมื่น บาทนะครับ Ranger จะบวกเพิ่ม หมื่น นะไม่เหมือน Everest นะครับ Everest จะบวกเพิ่ม หมื่นห้าพัน ก็อาจจะมีความต่างกันเรื่องของราคานะครับอ่ะ Raptor เบนซินนะครับเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ วี หก นะครับ twin turbo ไม่ใช่ bi นะ twin turbo นะครับก็ แรงม้าสามร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับแรงบิดห้าร้อยแปดสิบสามนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติสิบ speed นะครับที่เป็นเกียร์ไฟฟ้าเนาะ e-shifter ราคาจัดจำหน่ายนะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทสีพิเศษก็บวกเพิ่ม หมื่น นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว Extra Pack ที่เรากำลังจะขายในปี สองพันยี่สิบหก หรือปีนี้นะครับราคารถจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่าก็ราคาจะแพงกว่าตัว ตัวโฉมโฉมปี สองพันยี่สิบห้า สามหมื่น บาทนะครับเพราะสิ่งที่เขาได้มาเขาก็จะมีสติกเกอร์รอบคันมามี sport bar มานะครับอันนี้ก็จะต่างกันอ่ะแต่วันนี้นะครับไปดูตัว standard ก่อนนะครับก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ Raptor เบนซินบางคน ลูกค้ารู้ไหมถ้าเกิดดูจากข้างหน้าเนี่ยบอกกับซีว่าเบนซินกับดีเซลต่างกันยังไง อ่ะลูกค้ารู้ไหม นะครับ ถ้าเกิดดูผ่านๆอย่างนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดเดินเข้ามาใกล้ๆผมจะรู้นะครับอย่างหนึ่งเลยนะครับที่เขาต่างกันนี่ ตัวเบนซินนะครับเขาจะมีตัวที่เปิดรับอากาศนะเห็นไหมนี่ข้างหลังกล่อง นะครับเขาจะมีตัวเปิดรับนะครับเรื่องของตัวอากาศเข้าไปเพื่อระบายความร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีนะครับดีเซลไม่มีนะนอกนั้นผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันถ้าดูไกลๆเนาะอ่ะเรามาดูกันครับนี่เป็น standard เลยนะครับเป็นสีส้มจริงๆชื่อเขาสีส้มนะแต่ลูกค้าบางคนเรียกสีแดงนะครับ ชื่อเต็มๆคือ Coast Orange เนาะ อ่ะตัว Raptor ครับจะมีสกู๊ปมาซ้ายขวานะครับตัวนี้ระบายความร้อนได้จริงนะ นะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับกระจังหน้า Raptor แท้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ตำแหน่งกล้องจะอยู่ด้านบน Raptor เนี่ยนะครับณปัจจุบันเป็นตัวเดียวที่มีตัวล้างเลนส์กล้องหน้านะเพราะเพื่อไปลุยป่าลุยโคลนเนาะก็จะได้ฉีดน้ำล้างได้นะครับแล้วเป็นตัวเดียวด้วยที่กล้องอยู่ด้านบน ความแข็งแรงของเขาคือกระจังหน้าแท้เนี่ยด้านหลังเนี่ยมันจะมีโครงเหล็กอยู่นะครับสองอันนะครับเผื่อเกิดอุบัติเหตุหรือกระแทกเข้ามาเนี่ยตัวนี้ก็จะมีตัว safety เข้ามานะครับไม่ให้เข้าไปลึกถึงในรถนะตัว Raptor มีมานะครับอ่ะ ที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับรถระดับนี้แล้วเนาะไฟหน้านะครับเป็น Matrix แอล อี ดี นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี นะครับ โคมเป็นตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์เนาะแยกไฟสูงไฟต่ำนะครับเป็น แอล อี ดี หมดเลยมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟหน้าเลยนะครับหมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟตัวนี้ก็จะติดนะครับ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัว Raptor เนี่ยกันชนเขาจะไม่ได้ติดกันเห็นปะเขาจะแยกชิ้นตัวนี้มันจะมียางรองนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นรู เขาเพื่อไว้ตอนเรา วิ่งออฟโรดความเร็วสูงนะครับมันจะได้ให้ตัวได้นะครับ Raptor นี่มันไม่ใช่ออฟโรดแบบออฟโรดแบบทั่วไปนะมันเป็นออฟโรดความเร็วสูงนะนะครับเต็มสมรรถนะแน่นอนนะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นแบบนี้ มีห่วงลากคู่หน้านะแต่ตัว Raptor เขาก็จะมีที่ปิดมาให้เห็นไหมครับสีเทาๆดำๆเนี่ยปิดมาให้ใต้ท้องมีการกระแทกมาหมดนะครับครบสุดนะครับชายเป็นสี สีเงินแบบนี้ นะครับอ่ะกล้องสามร้อยหกสิบองศามีใช่ไหมไฟหน้าอัตโนมัตินะครับเปิดปิดไฟสูงก็เป็นอัจฉริยะด้วยนะครับหรือตัว auto high beam นั่นเองเซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัตินะครับของเราตรวจจับยันคนระบบรักษาเลนเรามีนะครับตั้งให้พวงมาลัยสั่นหรือจะให้ดึงกลับก็ได้นะครับแล้วก็ cruise control เรามีเราตั้งได้ยัน Adaptive Cruise Control นะก็คือควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อของเราหยุดยันศูนย์ด้วยเห็นไหม เอาไปลุยก็ได้ วิ่งในเมืองก็ได้นะครับออปชั่นเต็มขนาดนี้นะครับอ่าแล้วก็ Raptor นะครับตัวแก้มด้านหน้านะก็จะใหญ่กว่า Ranger ปกตินะครับมันใหญ่ทั้งด้านหน้าด้านหลังแหละ นะครับตัวนี้ก็เป็นครีบระบายความร้อน เนาะ อ่ะ นี่เราก็ดูเห็นไหมเขาจะมีรูลมนะ พวกนี้เขาก็จะมีมา ช่วงล่าง นะครับเป็นโช้ค Fox นะครับไม่มีแหนบนะ Raptor ไม่มีแหนบนะเป็นโช้ค Fox นะครับก็เป็นตัวแกนก็ สองจุดห้า นะครับตัวเบนซินเป็น Live Valve นะครับก็คือปรับไฟฟ้านั่นเอง นะระบบเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็นี่ล้อเดิมๆมาขนาด สิบเจ็ด นิ้วยางเป็น สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะครับเป็น บี เอฟ มาเลยนะเป็นแบบนี้มาเลย นะฮะณปัจจุบันก็เป็นตัว เค โอ ทู เนาะ ตัว ครอบกระจกก็เป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวครับมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับด้านข้างก็มีเตือนจุดอับจุดบอด blind spot เป็นไฟสีส้มๆ เนาะ อันนี้ก็ติดฟิล์มเซรามิกแล้วนะครับลูกค้าไม่ใส่กันสาดนะครับก็ใส่เสาสั้นแล้วเนาะมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถครับมีระบบ smart key ล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถได้เพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัว นะครับนี่ก็ส่งด้านข้างเขานะ บันได นะครับก็จะเป็นแบบนี้ สวยงามนะครับ อ่าให้ดูนะอันนี้เบนซินนะครับ เบนซินน่ะต้องบอกก่อนนะไม่มี AdBlue นะ นะครับเขาเติมได้ยันถึง อี ยี่สิบ แหละนะครับแต่จริงๆแล้วขับอย่างนี้ก็ถ้าเป็นกอล์ฟแนะนำก็ เติมโซฮอลเก้าสิบห้าดีกว่า อ่าแล้วก็มีสติกเกอร์ Raptor มาตัว Raptor จะไม่มีบันไดเหยียบนะครับที่ท้ายกระบะเห็นไหมแล้วก็กระบะท้ายเขาก็จะใหญ่กว่าพวกตัว Ranger ไฟท้ายก็เป็น Full แอล อี ดี นะคือเป็น แอล อี ดี แบบเต็มสูบแบบนี้เลย ฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามมีคำว่า Raptor แล้วก็มีกล้องฝั่งที่โลโก้แล้วสังเกตนะสีโลโก้เขาจะไม่เหมือน Ranger ตัวอื่นนะ Ranger ตัวอื่นมันจะเป็น โครเมียมใช่ป่ะพื้นน้ำเงินอันนี้ไม่เหมือนกัน นะครับ ฝาท้ายเป็น Easy Lift ปิดเบาเหมือนกันนะครับมีไฟกระบะซ้ายขวามานะครับมีปลั๊กไฟบ้านสองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์นะครับสี่ร้อยวัตต์นะตัวนี้เป็นขาแบนนะครับสตาร์ทรถตอนใช้ เนาะ อ่า นี่เรามาดูช่วงล่างตัว Raptor ด้านหลังเป็นหวันลิงก์นะ นะครับเป็นช่วงล่างหวันลิงก์แล้วเห็นไหมครับว่า ล้ออะไหล่อะ spare part เขาอะก็เป็นล้อตัวเดียวกันนั่นเท่ากับว่าลูกค้าที่ซื้อ Raptor เนี่ยจะได้แม็กแบบนี้ห้าวง นะครับแล้วตัวเบนซินอ่าถ้าดูจากด้านหลังหลายๆท่านจะตอบกับได้ว่าคันนี้เป็นเบนซินหรือดีเซลนะนะครับเพราะว่ามันต่างกันตรงท่อเบนซินจะติดท่อนะครับสแตนเลสแบบนี้มาเลยนะครับสามารถปรับเสียงได้ที่พวงมาลัยด้วยนะฮะเห็นไหมปรับได้ทั้งโช้คปรับได้ทั้งเสียงท่อ ปรับได้ทั้งน้ำหนักพวงมาลัยเลยนะครับขนาดขับขี่เลย กันชน นะครับกันชนท้ายของ Raptor ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ กันชนท้าย Raptor ก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดนะครับมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรกนะครับมีห่วงลากด้านหลังมาเลยนะครับพูดง่ายๆ Raptor มีทั้งหน้าทั้งหลังมานะ ภายในก็เป็นเบาะหนัง นะครับภายในเป็นเบาะหนังอยู่แล้ว นะครับนี่ เดินด้ายส้มนะเป็นหนังสลับกับหนังกลับด้วยนะครับด้านหลังมีแอร์หลัง ยู เอส บี Type A Type C แล้วก็ปลั๊กไฟบ้านด้านในก็มีนะครับโทนภายในเป็นสีดำนะครับหมดเลย เบาะคนขับนะครับจะปรับสิบทิศทางนะเขาจะมีตัวยกยกน่องขึ้นมาอย่างนี้นะเห็นไหมครับนี่จะมีตัวยกน่องผู้โดยสารปรับแปดจะไม่มียกน่องนะนะครับแล้วตัว Raptor จะมี scuff plate Performance คู่หน้ามาอยู่แล้วนะครับไฟ ambient จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับเนี่ยพวกนี้สลับกันเป็นหนังสลับกับหนังกลับเนาะ พวงมาลัยไฟฟ้าครับน้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะครับพวกนี้แปรผันตามความเร็วที่สำคัญของเราเป็น paddle shift นะนี่ บวกลบซ้ายขวาที่พวงมาลัยเลยนะครับ paddle shift เป็นแมกนีเซียมด้วย Push start ครับที่วางแก้วแล้วก็ชุดควบคุมนะครับจอนะครับก็เป็นสิบสองนิ้วนะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับแล้วก็ เก๊เป็นสองชั้นจอกลางก็เป็นสิบสองนิ้วครับ Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายต่อ Ford App สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยรองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุแอร์อิสระแยกซ้ายขวามี Wireless Charge ครับ ยู เอส บี Type A Type C นะอันนี้เราเตรียมสายไว้ติดกล้องหน้าให้ลูกค้านะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น เกียร์เหมือนที่ก็บอกกันนะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะกด manual แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับเบรกมือไฟฟ้าครับมีโหมดออฟโรดนะครับมีโหมดออฟโรดเนี่ยตอนเป็นของเอ่อตัวที่เป็น เบนซินเนี่ยจะต่างกับดีเซลนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอ่ะ ตัวดีเซลเนี่ยจะมีแค่ diff lock หลังตัวเบนซินเนี่ยมันจะมี diff lock แยกเลยนะหน้าหลังนะครับเนี่ยเห็นไหมวัดแรงดันลมยางก็มีนะครับ trail control ก็มีที่ไว้ใช้ควบคุมความเร็วเนาะตอนเราขับแบบพวกออฟโรดก็ได้ นะครับ auto start stop มีนะครับของเราขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นแบบ part time นะครับก็จิ้มเลือกได้แล้วก็ที่สำคัญมี โฟร์ เอ ด้วยนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อแบบกระจายกำลังแบบอัตโนมัติเนาะมีโหมดการขับขี่ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดโหมดนะครับอ่ะมีโหมดเจ็ดโหมดนะผมต้องบอกก่อนนะไม่มีนะครับเนี่ยเห็นป่ะประหยัดน้ำมงประหยัดน้ำมันไม่มีนะ นะครับมีโหมดสปอร์ตไปเลย เนาะใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็นี่เห็นป่ะปรับน้ำหนักพวงมาลัยจะปรับเบาปกตินะครับหรือให้มันหน่วงหน่อยปรับโช้คปรับเสียงท่อรับสายวางสายแยกได้ memory ได้ นะครับครบที่สุดแล้วอะ ที่สุดของที่สุดแล้วคันนี้ นะครับแอร์แบ็กเจ็ดใบ นะครับ ก็ท่านใดสนใจ นะครับ จะแต่งไม่แต่งแบบไหนได้หมดเลยนะครับบางคนบอกว่าก๊อฟอนาคตมันไม่มีแต่พี่ไม่อยากได้ sport bar ถอดได้ครับอยากใส่ roll bar เหล็กอยากจะทำอะไรก๊อฟทำให้ได้หมดนะครับก็ยังไงนะครับคลิปนี้ฝากทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัย พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ